มือนจุนพ่อ
แสนดีเขานั่งสบายไหมตอนนี้
ก็โอเคนะ
เย็นไหม
นั่งโซฟา โซฟาเบด หนูเพิ่งกินนมไปพุงกลมเลย ไม่ต้องลุยหรอกมั้ง เดี๋ยวคัน <laughs> คุณแม่ห้ามนู่นห้ามนี่
ไม่ห้ามเลย
แม่ห้ามไปหมดทุกอย่างเลย
ทำอะไรก็ไม่ได้
พ่อไม่ถูกใจ พ่อจะพาลุย อากาศดี ใช่ อากาศกำลังดีค่ะ
ต้องหิวค่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นซุ้มแล้วนะ ซุ้มเชื่อมกันแล้ว ต้นหลิวลู่ลม มองกล้อง ขอบคุณค่ะ แสนดีอยู่สุพรรณ เดี๋ยวจะ ทำคลิป แรกนะคะ ก็มีรังมดด้วย แสนดีมาสุพรรณครั้งแรกก็ เนี่ยแหละเร็วๆนี้แหละ
ไหนลองมดอยู่ไหน
ก็คงอีกสักอาทิตย์หนึ่งให้ตัดก่อน จะทำคลิป ฝากติดตามที่บ้านแดงนะคะ ชื่อช่อง Earth Pao Family นะคะ พ่อระวังมดนะ
ดูให้ด้วยนะ
นี่ไงต้นเชอรี่แม่ ต้นใหญ่มาก ยุงเยอะมากเลยไม่ใช่ยุง มดค่ะมด
นั่นเลย
มันคัน
ไม่มี
ๆ ยิ้มหน่อยได้ไหมคะลูก ยิ้มหน่อยได้ไหมคะอ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ง่วงยังคะ อ่ะยิ้มหน่อยได้ไหมคะ ยิ้มหน่อยได้ไหมคะอ่ะจึงจึงจึง อ่ะจึงจึงจึง แมงมุม ลาย สารเลือทน หนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบตายขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว ว้าว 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 ก็เหมือนจะจอยนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ แสนดีชอบเพลงนี้ หนึ่ง อ้าว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา มัน รีบตา ว้าว ว้าว
ไปเดินแกะกัน
ไปไหนคะ ตรงนี้ปลูกต้นอะไรดีเทค อยากจะปลูกต้นเชอร์รี่อีกสักที่หนึ่ง ชอบมันบานดี <laughs> รก รู้สึกว่ามันบานดี โอ้ยหาวแล้วลูก หาวแล้วค่ะ หาวแล้วนะคะ มือด้วย หนูกำลังฝึกพัฒนาการอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้หนูเพิ่งจะกินนมไปเดี๋ยวหนูอ้วกนะ
เหงื่อออกหัวแล้ว
มัน ไม่มีลมเลยนะ ร้อนนะ ถือว่าร้อนแหละ <laughs> อันนี้คือหน้าหนาวหรือยังคะ
หาอยู่
หน้าหนาวอยู่เหรอ ไม่รู้สึกเลย
โอ้โหดูเมฆสินะดูก้อนเมฆ
เอ้า
ดูก้อนเมฆ
ป้าตำส้มตำน่ากินมากเลยค่ะ ป้าพานพี่เลี้ยงแสนดี ตำส้มตำอร่อยมาก ตำส้มตำเด็ดมากเลย ว้าว อ้าว <laughs> เป็นไงแซ่บบ่ <laughs> ฮะ อะไรคะ มือนี่มีส้มตำ มือนี่ตำแซ่บแซ่บแซ่บหลาย
อืม
<laughs> มือนี่เดี๋ยวให้แสนดีถ้าเกิดกินข้าวได้แสนดีรีวิวได้ไหม
ได้เลยค่ะ
สวัสดีพี่ๆวันนี้แสนดีจะกินเขียดทอดค่ะ แสนดีจะกินเขียดไอ้โม่งทอดค่ะ เคยกินไหมคะ
เย้
เคยกินหนูนาทอดไหมคะ
เย้
หนูนาปิ้งย่างอะค่ะ
หนูนาหน้านี้อ่ะกำลังหอมเพราะเพิ่งกินข้าว
ถูกต้อง หน้าหนาวอร่อยสุด
โอ้โหกำลังตัวอ้วนเลย
พี่เคยกินนกไหมคะ นกกวักอะเคยกินไหมคะ ถ้าเป็นนกกระยางก็ต้องเป็นนกกระยางคอแดงอร่อยมากเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> โหด
รู้หมดเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
อันนี้รู้หมดเลยเหรอคะ ฮะ
พี่เคยกินแย้ไหม
กินไม่ได้นะคะ
ผัดเผ็ดแย้เคยกินไหมคะ
กินไม่ได้ละค่ะ สัตว์สงวนละค่ะ
<laughs> เป็นสัตว์สงวน กินจนเป็นสัตว์สงวนเนี่ย
<laughs>
หืม
เอ๊ะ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 
แอะ
ได้ไหมร้อนไหม
ก็เริ่มร้อนแล้วนะ มันไม่มีลมอะเนาะ
อืม
เงียบเชีย ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นหน้าหนาวเลย อะไรคะ รู้สึกแค่ช่วงเช้า สวัสดีค่ะ
อื
โอ
มหาแสง้เสียงเหรอคะ
แสนดีรีวิวเหรอคะ แสนดีรีวิว อ่ะรีวิวอะไรอีกคะ
อือหือ
ฮะ โอ้
อืม
เหรอคะคุยกับพี่ๆโอเคโอเคค่ะอ๋อ แล้วไงคะ เล่านิทานสิคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูน้อยหมวกแดงคนหนึ่ง หนูน้อยหมวกแดง แล้วอะไรต่อ <laughs> อ่ะเปลี่ยนเรื่องได้ไหม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมู3ตัว ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วย ฟาง มั่วแล้วนะ ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านด้วยปูน
อือหือ
วันหนึ่งก็มีหมาป่ามา หมาป่าก็มาเคาะก๊อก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  ขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมคะลูกหมูตัวที่หนึ่ง ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็สร้างบ้านด้วยฟาง ก็ทำอะไรไม่ได้หมาป่าก็เลยเป่าฟางปู้บ้านพังเลย
ก็กินลูกหมูตัวที่หนึ่ง
ยังไม่ได้กินลูกหมูวิ่งไปก่อน
ไม่ได้กินเอา
ลูกหมูตัวที่หนึ่งวิ่งไปที่บ้านตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็หนีไปบ้านลูกหมูตัวที่สองหลับแหละ ลูกหมูตัวที่สองก็ช่วยเหลือ
เหลืออะไรคะ
<laughs> เบื่อแล้ว
เข้าบ้านดีกว่า ร้อนแล้วหัวร้อนจีเลยเนี่ย
<laughs> ร้อน
ร้อน ไม่ออก
ไป <coughs> จุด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 แมลงแมลงแมลง โอ้โหหอมส้มตำ
ไม่อร่อยเท่าไหร่นะวันนี้
ทำไมอ่ะ
ลูกมะละกอคนละต้น
<laughs> มะละกอผิดต้นเหรอ <laughs> เรากินส้มตำ
เราจะกินส้มตำกับอะไรล่ะ
มะละกอ
วันนี้เขามีตลาดไหมเนาะ เดี๋ยวไข่เจียว
ก็ออกไปดูลองไปดู
เจียวไข่เจียวต้องหุงข้าวอีกว่าคุณเป่า ข้าวก็ไม่มี
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันเลย โอ้แสนดี แสนดีเห็นป้าไหม
อะไรกัดขา
ไหน
คันคัน
แสนดีมองป้าแย่เลย แสนดีขา ฮะ
ล้างก่อน
เมื่อกี้
ล้างเสร็จเอาใส่หม้อนี่
<laughs> หนูจะเข้านอนแล้วล่ะคะหน้ามุยแล้วหน้ามุยแล้วจะได้เวลานอนแล้ว
เพราะวันนี้รอบเช้าแทบจะไม่ได้นอนเลย มานอน
<laughs> เขาลากยาว
ใช่
หนูไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่นะคะ ฮะ
หนู
ทำไมคะ
หนูแสน
ทำไมคะ ทำไมคะ อู้มาดูส้มตำป้ากันบ้างดีกว่านี่ป้าตำส้มตำแต่ว่าป้าบอกว่ามะละกอคนละต้น เมื่อวานอร่อยกว่า
นี่น่าจะบ่แซ่บ
<laughs> น่ากินก็แซ่บอยู่ มองใหญ่ พ่อเอิร์ธย่อส่วน
อืม
นะ ขอบคุณสติกเกอร์ขอบคุณใจส้มจากพี่ๆด้วยนะคะ น้องไม่งอแงค่ะน้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่งอแงแต่ว่าก็รู้เวลา ไหนที่แบบง่วงนอนเต็มที่เขาก็จะแบบเอ๊ะ
เห็นกันหรือยังคะ เห็นกันหรือยังทำไมทำหน้าอย่างนี้นะคะเอ๊ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ว่าไงคะ
แวะมากดใจให้น้องขอบคุณพี่นกนะคะ
มีตาปิ๊บปิ๊บด้วย เออ
ขอบคุณพี่ๆ
กำลังทำหน้าเศร้าเหรอคะ เออเอาทำหน้าเศร้าเหรอคะ
ถูกขัดใจ ไม่ให้อมมือ
ทำหน้าเศร้า ทำหน้าเศร้าเลยเหรอคะ ขัดใจหนูเหรอคะ
ขัดใจค่ะ
มีน้ำตาคอด้วยทำตาปิ๊บปิ๊บฟ้องด้วยโอ้โห มองส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง
ฟ้องเหรอ ฟ้องป้าเหรอ
สายตาปิ๊งปิ๊งอะคะ
ขอบคุณพี่ปันนานะคะ
ตาอี
ให้ถุงนำโชคด้วย
ปั๊มปั๊มปั๊ม อี ยิ้มหวานก่อนดิ ยิ้มหวานนะปะคะ ฮะบูดเหรอยังไงที่บูดเหรอ
<laughs> บูดอยู่
ฮะ
หน้าบูดบึ้งอ่ะ
แต่หายใจด้วย
อุ้ยถอนหายใจแรงมาก
หายใจ
เนี่ย
เบื่อ
เบื่อสิ
<laughs> เบื่อดูหน้าดิ
ไอ้ที่บูดอ่ะ
แสนดีไม่ไหวไม่จอยแล้วค่ะ
เอ๊ะมองตามมองตาม
มือก็ไม่ให้กินเห็ดก็ทำร่วงก็ไม่มีอะไรเข้าปากเลยไม่จอยเลย นี่เห็ดหนูเนี่ย เห็ดใครนะ
เอาน้ำร้อนราด
เดี๋ยวล้างเลยล้างใหม่ฮะ อะไรคะ ทำไมอะคะง่วงแล้วเป็นเวลาที่เขาจะนอนแล้วนะคะ หน้าเหมือนคนอุ้มเลย คู่แฝดคู่แฝด
จับมือ
จ้า
เหลือแค่นี้แสนดีก็ไม่กินให้หมด
ใช่
โถ ติดขวดไป
นิดนึง กี่ออนนะ3ป่ะนี่
เมื่อกี้เนี่ยเหรอเกินค่ะ
ละ
ตรงนี้เริ่มเพิ่มนมมา
<laughs>
เกือบ4อ่ะขาดอีก10
แต่เขาดูกินอร่อยนะกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ย
โอเคเลย
ขาดขีดนึงอ่ะ ก็จะเป็น4ออนพอดี
ตอนนอนไหม
คุณตาคุณยายกลับบ้านแล้ว
ผ้าไอ้ ถุงดำนี่เขาเอาตรงไหนอะคะคุณเอิญ
ถุงดำในห้องนู้นปะ
ในห้องครัวหรือเปล่า
ห้องครัว
เราจะเก็บคือมอง
อ๋อ
ต้องถามพี่ไก่
เห็น
ห้องดำในห้องครัว <laughs> ขัดใจ ขัดใจ
ขัดใจนิดหน่อยเอง
ง่วงด้วยแหละตาหนูไม่ไหวแล้วตาหนูไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วนะคะพี่ๆคะ น้องกินนมแม่ผสมกับนมผงค่ะ เพราะน้องตัวเล็ก น้องต้องทำน้ำหนักนะคะ คุณหมอแนะนำมา
อีอะ
ไปเอานมก่อนเอานมกับถุงจบเลย
<laughs> ได้
แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เอ๋
ไม่เอาไม่นอนไม่ชอบนอนไม่อยากนอน
นั่งไปก่อน
อ่ะนั่งกัน
นั่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเข้าห้องนอนก็แป๊บเดียวแหละหลับแล้ว
อ่ะนอนไปก็ได้
นี่แสนดีชอบดูนู้นแสนดีชอบดูเทปมาดูเทปกันว่ามี
นักร้องคนไหนบ้าง
พี่ๆศิลปินคนไหนบ้างคะ มีพี่ๆนักร้องคนไหนบ้างนะ มาดูสิ โอ้มีพี่คนไหนบ้างแสนดีคุณครูครับคุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับ
ไหนอยู่ไหน
นี่ไงน้องพับนี่น้องพับอยู่นี่
น้องพับอยู่ไหน นี่น้องพับ
คือสมมุตินะครับสมมุติคุณครูเป็นเด็ก
แทนแทนแทน
แทด แทด
แทนแทนแทน อะไร
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง เอาใครอีก นี่ พี่ไม้พี่บัวชมพูฟอร์ด
พี่ใหม่พี่มาช่า นิโคลเทริโอ
แสนดีชอบดู
พี่แคทยาอิงลิชเห็นไหมคริสติน่า
ขอบคุณหัวใจนะคะ
คิมสันมีซิลินดิออนเห็นไหมซิลินดิออน
เดี๋ยวน้องอีกแป๊บหนึ่งน้องจะไปนอนแล้ว
พี่พาละเพื่อน
พลพล
พาละผล พี่มอส
<laughs> มีพี่แอมด้วยไหนพี่แอมอยู่ไหนคะ พี่แอมอยู่ไหนน่านี่ไงพี่แอมสวะนี่
ไหนวะ อืม
มีใครอีกมีใครอีก มีใครอีกคะ ขอบคุณใจส้มค่ะ พี่นิโคใช่แล้วเนี่ย ฉันชื่อบุษบา นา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  นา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  นานาชื่อบุษบา <laughs> อ่ะ ไหนใครอีกใครอีก
นี่ใครบ้างอะข้างล่าง พี่ไทยธนาวุฒิใช่ไหม
พี่ไทยธนาวุฒิ พี่แอมพี่มอสปฏิภาณพี่พลพล
นี่ใครข้างบน
กุ้ยขอบคุณไอศครีมค่ะขอบคุณดอกไม้นะคะ
จำไม่ได้แล้ว ข้างบนนี่ใครนะ
ขอบคุณนะคะน้องจะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วน้องจะไม่ไหวแล้ว
อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงให้ป้าเตรียมห้องก่อนป้าเตรียมห้องก่อน ป้าเตรียมห้องก่อนนะ พี่นินา นี่สุดโปรดสุดโปรด
โอ้
<laughs> หัวดักแดกดักแดก
โอ้
<laughs> ไปแล้วเหรออุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่
อ๋ออันนี้เกี่ยวไว้
ขอบคุณพี่ปราณีด้วย
อันนี้เกี่ยวไว้
อันนี้เกี่ยวจะเอาเข้าปากเหรอลูก
เอาสิ
<laughs> จะเอาเข้าปากเหรอคะ ใช่ คุณพ่อได้อุ้มแล้ว คุณพ่ออุ้มบ่อยแหละ
อืม น้องพี่ดีนี่ใช่ค่ะ
แต่ว่าแม่ไม่ค่อยได้ถ่ายไง ที่จริงแม่ก็อุ้มนะ แต่แม่ไม่ได้ถ่ายไง
เวเรียค่ะ
แม่เป็นตากล้อง
น้ำลายฟูดฟูดเลย
พ่นน้ำลาย ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ อ่ะน้องเข้านอนแล้วนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่ๆก่อน สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
ดูหน้า
บ๊ายบายนะคะพี่ๆ
อารมณ์ไม่ดี
โอเค
บ่นบ่น
ไม่ดุพี่ๆนะคะ อ๋อ ฟ้องพี่ๆนะคะ โอเคค่ะ งั้นปิดแล้วนะคะ
ก่อนนะคะหนูง่วงมากเลยค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
บ๊ายบายค่ะ ได้ถึงเวลานอนหนูแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ